การศึกษาและออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีบทบาทสำคัญของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เนื่องจากในอดีต จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหัวเมืองเก่าแก่ของภาคใต้ ที่มีการตั้งถิ่นฐานตามแนวสันทรายโบราณ ทำให้เกิดชุมชนท่าน้ำที่สำคัญในการส่งออกสินค้าเช่น ชุมชนเมืองนครศรีธรรมราช ชุมชนเมืองปากพนัง และรวมถึงชุมชนท่าศาลา จากศักยภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราช กรมโยธาธิการและผังเมือง ตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนและพัฒนาเมืองในมิติต่างๆ จึงได้ดำเนินการจัดจ้างบริษัทที่ปรึกษา ดำเนินการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนา การอนุรักษ์ และดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชุมชน โดยอำเภอท่าศาลา เป็นอำเภอที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ที่เติบโตมาพร้อมกับเมืองเก่านครศรีธรรมราช ปัจจุบันเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการค้าขาย การทำเกษตร การประมง การทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ อีกทั้งในพื้นที่อำเภอท่าศาลา ยังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงทางอาหารอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่ป่าชายเลน อ่าวทองคำ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในเรื่องการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์และการพยาบาล การเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จึงทำให้อำเภอท่าศาลากลายเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา ที่ทำให้มีการขยายตัวย่านพาณิชยกรรม การท่องเที่ยวและที่อยู่อาศัย จากการเป็นชุมชนที่มีแนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการประกาศเขตผังเมืองรวมชุมชนท่าศาลา พุทธศักราช 2562 มีพื้นที่ทั้งหมด 137.07 ตารางกิโลเมตร โดยผังเมืองรวมชุมชนท่าศาลาได้กำหนดบทบาทเป็นชุมชนน่าอยู่ ศูนย์กลางพาณิชยกรรมที่ได้มาตรฐาน การอยู่อาศัยที่มีคุณภาพ รองรับการพัฒนาเป็นชุมชนเมืองมหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์ของภาคใต้ตอนบน จากความสำคัญดังกล่าว นำมาสู่การจัดทำผังแม่บทเพื่อการพัฒนาตามผังเมืองรวม มีพื้นที่ทั้งหมด 137.07 ตารางกิโลเมตร และพื้นที่เพื่อการวางผังพื้นที่เฉพาะ มีพื้นที่ทั้งหมด 1.78 ตารางกิโลเมตร สำหรับการวางและจัดทำผังแม่บท ได้กำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการพัฒนาคือ ท่าศาลา ศูนย์กลางพาณิชยกรรม อนุรักษ์ชุมชนเมืองท่าประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงวิถีการท่องเที่ยวชุมชนวัฒนธรรม อนุรักษ์พื้นที่เกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อม พร้อมพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับชุมชนเมืองมหาวิทยาลัย จากการวางผังแม่บท ได้วิเคราะห์ปัจจัยในการจัดกลุ่มชุมชนเป้าหมายในการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะออกเป็น 3 กลุ่มย่าน 8 ชุมชนที่มีศักยภาพ โดยชุมชนที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะคือ บริเวณที่ 1 กลุ่มศูนย์กลางพาณิชยกรรม การท่องเที่ยวและนันทนาการ ซึ่งในเขตวางผังพื้นที่เฉพาะมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางพาณิชยกรรม วัฒนธรรมประเพณี และการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งมีขอบเขตวางผังพื้นที่เฉพาะ 1.78 ตารางกิโลเมตร จากศักยภาพการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะ ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาเมืองให้เป็น Creative Tourism District ภายใต้วิสัยทัศน์ ท่าศาลา ชุมชนเมืองท่าการค้าประวัติศาสตร์ รองรับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยให้ความสำคัญคือ 1. แนวคิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูคือ การสร้างตัวตนวิถีเมืองท่าประวัติศาสตร์ ปรับเพื่อเปลี่ยนหน้าบ้านสู่หลังบ้าน เปิดมุมมองสู่มรดกทางวัฒนธรรม ประสานรอยต่อของย่านด้วย Bubble Zone 2. แนวคิดด้านการเข้าถึงคือ การเปิดแกนวัฒนธรรม เชื่อมตรอกซอกซอย เปิดมุมมองวิถีเมืองท่าการค้า เชื่อมการเดินสู่ย่านชุมชน จากแนวคิดสู่การกำหนดมาตรการควบคุมและส่งเสริม เพื่อให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญทุกมิติ และสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการผังเมืองพุทธศักราช 2562 จึงได้มีการเสนอแนะผังพื้นที่เฉพาะ ประกอบด้วยแผนผังทั้งหมด 8 ประเภทคือ 1. แผนผังกำหนดย่านการใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. แผนผังแสดงโครงข่ายการคมนาคมและขนส่ง 3. แผนผังแสดงรายละเอียดของกิจการสาธารณูปโภคและสาธารณูปการและบริการสาธารณะ 4. แผนผังแสดงการกำหนดระดับพื้นดิน 5. แผนผังบริเวณที่ตั้งของสถานที่หรือวัตถุที่มีประโยชน์หรือคุณค่าในทางศิลปกรรม สถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีที่พึงจะส่งเสริมดำรงรักษาหรือบูรณะ 6. แผนผังแสดงที่โล่ง 7. แผนผังแสดงบริเวณที่มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือภูมิประเทศที่สวยงาม หรือมีคุณค่าในทางธรรมชาติ 8. แผนผังแสดงพื้นที่สีเขียวและพื้นที่อนุรักษ์ ตลอดจนการคัดเลือกพื้นที่ย่านชุมชนที่มีศักยภาพในการส่งเสริมและควบคุมที่ชัดเจนมากขึ้น ให้สอดคล้องกับแผนผังการพัฒนาด้านต่างๆ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ย่านชุมชนที่สำคัญคือ 1. ย่านชุมชนเก่าท่าศาลา เป็นย่านประวัติศาสตร์ และย่านการท่องเที่ยววัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ ที่มีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม ที่ต้องมีการอนุรักษ์ และการฟื้นฟูมุมมองที่สวยงาม มีจุดรวมกิจกรรมและวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ โซนที่ 1 ชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยมีแนวคิดในการฟื้นฟูและอนุรักษ์อาคารเก่า ฟื้นฟูพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรม พัฒนาพื้นที่สาธารณะรองรับกิจกรรมสร้างสรรค์ และเชื่อมโยงตรอกซอกซอย โซนที่ 2 สาราน้ำ ท่าน้ำประวัติศาสตร์ โดยมีแนวคิดในการฟื้นฟูกิจกรรมถนนคนเดิน ตลาดการค้า ส่งเสริมจุดหมายตา มุมมองทางประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงสาราน้ำและท่าน้ำ 2. ย่านชุมชนโดยรอบวัดท่าสูง เป็นย่านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวิถีพุทธ มีกลุ่มอาคารที่มีเอกลักษณ์ มุมมองภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรม แต่ขาดการเข้าถึงด้วยระบบทางเดินเท้า ดังนั้นจึงได้กำหนดแนวคิดในการพัฒนาเพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อรองรับการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พัฒนาระบบทางเดินเท้าให้สามารถเชื่อมโยงพื้นที่สำคัญภายในย่าน เชื่อมโยงอาคารเก่าที่มีคุณค่า พื้นที่นันทนาการ สร้างการรับรู้และส่งเสริมมุมมองภูมิทัศน์วัฒนธรรม และโบราณสถานในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้เสนอแนะโครงการพัฒนาตามผังปฏิบัติการเชิงพื้นที่ทั้งหมด 6 แผนงาน 18 โครงการ พร้อมทั้งนำมาจัดลำดับความสำคัญ โดยแบ่งเป็นการพัฒนาในระยะสั้น 1-5 ปีทั้งหมด 3 โครงการ แผนการพัฒนาในระยะกลาง 6-10 ปีทั้งหมด 5 โครงการ และแผนการพัฒนาในระยะยาว 11-20 ปีทั้งหมด 10 โครงการ โดยโครงการที่มีความพร้อมในการจัดทำแบบก่อสร้าง 1 โครงการ คือ โครงการ Sense of ท่าศาลาวิถีเมืองท่าการค้าประวัติศาสตร์สร้างสรรค์ โดยแนวคิดในการเชื่อมโยงโครงการกับย่านชุมชน แบ่งโซนการพัฒนาโครงการดังนี้ 1. โซนอนุรักษ์ย่านประวัติศาสตร์ พัฒนาทางเดินเท้าเพื่อเชื่อมโยงกับอาคารเก่า เชื่อมโยงที่พัก โรงแรม ร้านค้าที่ระลึก และพิพิธภัณฑ์ชุมชน ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคาร สร้างสีสันพื้นที่สาราน้ำ และพื้นที่ริมคลองฆ่าสัตว์ เพื่อรองรับกิจกรรมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ 2. โซนท่องเที่ยวชุมชนเก่าเชิงสร้างสรรค์ การส่งเสริมการเข้าถึงพื้นที่อุบัติใหม่ในย่านชุมชนเก่า โดยการพัฒนาพื้นที่ถนนคนเดิน สร้างสีสันในตรอกซอกซอย ให้เกิดการใช้งานพื้นที่ระหว่างอาคาร กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน 3. โซนอนุรักษ์ย่านชุมชนวัฒนธรรม การปรับปรุงทางเท้าและพื้นผิวเพื่อรองรับกิจกรรมและประเพณีท้องถิ่น เชื่อมโยงพื้นที่สตรีทอาร์ต พื้นที่นันทนาการของชุมชนบริเวณที่ว่าการอำเภอท่าศาลา และทั้งหมดนี้เป็นการศึกษาข้อมูล เพื่อนำมาสู่แนวคิดการพัฒนาทั้งในรูปแบบของมาตรการ และโครงการพัฒนาเชิงพื้นที่ ซึ่งจากผลการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนท่าศาลาฉบับนี้ จะเปรียบเสมือนเป็นบันไดขั้นแรกที่สามารถนำไปสู่การจัดทำผังเมืองเฉพาะ ตามพระราชบัญญัติการผังเมืองพุทธศักราช 2562 ที่สามารถบังคับใช้ตามกฎหมายได้ หรือท้องถิ่นเองก็สามารถนำผลการศึกษานี้ไปเพื่อออกเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่นได้